ปีนี้เราลงกุ้ง 700,000 ประมาณ 70 ไร่ ทีนี้กุ้งมันติดเยอะ เราก็เลยต้องมาเปิดร้านเพื่อจำหน่ายกุ้ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาได้รู้จักร้านเรา แล้วก็บริการลูกค้าแบบว่าได้เลือกราคาแบบว่า พอกับราคาสบายกระเป๋าก็มี คือแล้วแต่ไซส์ที่ลูกค้าจะเลือก มี 3 ราคา มี 200 แล้วก็ 260 แล้วก็ 300 วันหนึ่งวันหนึ่งก็จะมีรถรับส่งกุ้งนี่แวะมาดูกุ้ง ถ้าเขาต้องการไซส์ไหนเขาก็จะเลือกเอา เราลงทาง Facebook แล้วก็ทางกลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook แถวพวกบริษัทอย่างนี้นะคะ กุ้งนี่เป็นกุ้งสดขึ้นจากบ่อ ซึ่งเราเลี้ยงเอง ราคาก็เป็นกันเอง ก็ให้ลูกค้าท่านไหนก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเราได้นะคะ ก็เปิดขายทุกวันนะคะ เปิดประมาณ 1 โมงเช้า ถึงประมาณ 6 โมงเย็น ทุกวัน